ครับ สำหรับพี่น้องที่เฮ็ดขายนะครับ เฮ็ดขายหลายๆ นะครับ ก็แนะนำเมล็ดคื่นฉ่ายนะครับ เป็นยี่ห้อนี้นะครับเด้อ
ยี่ห้อที่สวนเฮาใส่นะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อนี้
นี่นะครับ
ค่ะ เป็นกระป๋องแบบนี้เลย
คืออิหยังก็ราชพฤกษ์บ่
เมล็ดคื่นฉ่าย ครับ อันนี้เมล็ดคื่นฉ่ายพันธุ์ราชพฤกษ์เด้อค่ะ
ครับ
เนี่ย อันนี้คือบอกพี่น้อง คือในสวนเฮาใส่ยี่ห้อนี้นะคะใส่ตอนนี้คืออันที่ส่งให้พี่น้องเนาะค่ะที่มันอยู่ในชุดทดลอง
แม่นครับ ครับ ชุดทดลอง
หรือว่าพี่น้องสั่งมาต่างหากที่ว่าอยากได้เม็ดคื่นฉ่ายเนาะค่ะ ก็จะเป็นพันธุ์นี้ พันธุ์นี้คือจากสวนเฮาใส่นี่ค่ะ ที่ส่งให้พี่น้องมันก็จะเป็นจังซี่เนาะค่ะ
ก็คือเฮาเอามาแบ่งใส่ถุงแค่นั้นเอง
แม่นค่ะเอาจากกระป๋องมาแบ่งใส่ถุงเนาะค่ะ
ครับผม
เฮาบ่ได้ซื้อมาแบบว่าแบบที่มันเป็นซองนะคะ
ครับผม
แต่มันจะเป็นกระป๋องแบบนี้เลย
เพียงแต่ว่าใส่บ่เบิดก็เอาไปแช่ในตู้เย็นไว้แค่นั้นเอง
นี่ค่ะ ถ้าเฮาเอามาเฮ็ดจังซี่เนาะค่ะ มันก็จะเหลือแม่นบ่ เนี่ย นี่เฮาก็ไปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ
ครับ
เข้าไว้เทิงกระป๋องนี่แหละ
ครับ
เวลาที่เฮาอยากใส่เฮาก็เอาออกมาใส่ค่ะ
ครับ พี่น้องก็ลองไปเบิ่งตามร้านเกษตรได้เลยนะครับ แต่ละพื้นที่สิบ่ซ้ำกันเด้แต่ว่าคันพี่น้องสะดวกสั่งก็เฮาก็สั่งได้นะครับเด้อก็รวมส่งก็คือ
แม่น ค่ะ
150 บาทนี่แหละครับ
แม่นค่ะ
ลางหม่องอาจจะ 100 หนึ่งก็ลองไปเบิ่งก่อนเด้อครับคันหม่องใดมันถืกเฮาก็ซื้อหม่องหั้นแหละครับเนาะ
ค่ะ เบิ่งก่อน มันถืกเนาะ
ยิ่งตอนนี้คื่นฉ่ายนี่กำลังแพงเลยครับช่วงหน้าฝนนี่
แม่นค่ะ
เพราะว่ามันปลูกในดินบ่ค่อยได้ เพราะว่ามันหึมน้ำ
อย่าว่าแต่คื่นฉ่ายเถาะ ซุอย่างเลย ผักช่วงนี้แพง
แพงหมด
ใช่ แพง เพราะมันปลูกในดินบ่ได้
ครับ นี่เด้อครับ ทางออกของพี่น้องก็คือปลูกในกล่องโฟมนี่แหละครับ